หลังจากที่แดกอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว People หลายคนก็เริ่มหาที่นั่งพักผ่อนหย่อนดาก ใจอ่องคำเดินมาพร้อมกับแก้วคู่ใจ ซึ่งภายในนั้นบรรจุด้วยเมียนมาลาเกอร์เบียร์ ซึ่งแน่นอน เขากำลังจะเข้าไปหาทางใกล้ชิดกับ ชายที่เขาหมายปอง พอไปถึงก็ยกตีนขึ้นพาดพร้อมกับเกิบนันยาง เขาค่อยๆจิบเครื่องดื่มในมืออย่างประณีตจากนั้นก็วางมันลง เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นนายแบบ แน่นอนเขาโพสท่าได้ทุกที่และทุกเวลา โอ้ ทำไม อากาศมันร้อนจังเลยนะว่าไหมวันนี้ เขาโพสท่าเอาน้ำลูบผมลูบหน้าโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่ทางต้นน้ำ เขาเริ่มเปิดฉากสนทนาซึ่งก็ภาษาที่เขาใช้ก็ค่อนข้างไปทางการแทะโลม และพูดถึงเรื่อง ใต้เข็มขัด และแน่นอนมันทำให้พอล่านั้นไม่ค่อยจะประทับใจสักเท่าไหร่ และอ่องคำก็ได้แต่จิบเบียร์แก้เขินแล้วก็มองไปที่ต้นน้ำและเขาก็นึกขึ้นมาได้ในทันทีว่าสิ่งที่เขาเพิ่งจะเอาลูบหน้าลูบหัวไปเมื่อสักครู่นี้มันคงจะไม่มีของเหลวที่ออกมาจากร่างกายใครสักคนที่อยู่ทางต้นน้ำ เพลงบัวลอยจากคณะคาราบาวนั้นถูกบรรเลงอย่างเมามันซึ่งไม่มีการเตะปากกันแต่อย่างใด ซึ่งถ้าเป็นเมืองไทยแล้วก็ผมไม่อยากจะนึกสภาพเลย โอ้โหนี่ดูสักก่อน ทั้งพอล่าและใจอ่องคำนั้นได้หายออกไปจากที่นั่งกลางน้ำเหลือไว้เพียงนายพรานล่ากระต่าย ผู้ซึ่งมาในชุดเสื้อลายดอกสีเขียว แน่นอนเขากำลังยืนกำลำกล้องอย่างมั่นคงและเด็ดเดี่ยวท่ามกลางสายน้ำที่ไหลเชี่ยวอย่างไม่บรรยะบรรยัง ทางด้านต้นน้ำนั้น People ลงเล่นน้ำอย่างเต็มที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ งานเก่าของยางในเหล่านี้คือการทำงานกับบริษัทขนส่งและแน่นอนตอนนี้มันเปลี่ยนงานมาอยู่บริษัทท่องเที่ยว เป็นโต๊ะนั่งกินนั่งดื่มที่ค่อนข้างบรรยากาศดีสุดๆแต่น่าเสียดายที่โต๊ะเหล่านี้ถูกจองแล้วโดยเหล่าก้อนหินที่วางเรียงราย แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาบ่ายคล้อยแต่สมาชิกใหม่ๆก็ยังคงหลั่งไหลและย้ายดากของพวกเขามาที่นี่อย่างชนิดที่ว่าไม่ขาดสายเลยทีเดียว แสงคำนั้นทำงานของเธออย่างขมักเขม้นเธอบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ตั้งแต่เช้ายันบ่าย และทางด้านต้นน้ำตอนนี้ถูกยึดครองด้วยบรรดาเหล่าสามเณรที่ บวชภาคฤดูร้อน มันร้อนไปทั้งผ้าเหลืองจนต้องเปลื้องตัวลงมาแช่น้ำให้หายร้อน และตอนนี้ผมเหลือบไปเห็นสามเณรอยู่รูปหนึ่งที่กำลังทำอะไรบางอย่าง อยู่บนผิวน้ำ เขาผู้นี้คือสามเณรหลู่ผู้ซึ่งเป็น สามเณรแลกเปลี่ยนมาจากวัดเส้าหลินแน่นอนเขาเดินทางไกลมาจากเมืองเจิ้งโจวมณฑลเหอหนานประเทศจีนนี่นะ slow motion ซึ่งที่วัดเส้าหลินนั้นเป็นนิกายแบบมหายาน และตอนนี้เขากำลัง โชว์กำลังภายในเพื่อให้บรรดาเหล่าสีกานั้นได้กรีดกราด แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับ feedback จากบรรดาเหล่าสาวๆเท่าที่ควรนะ พวกหล่อนทั้งหลายนั้นกำลังเพลิดเพลินกับการจิบเครื่องดื่มเย็นๆเคล้ากับเสียงบรรเลงเพลงจากอะคูสติกกีตาร์ซึ่งเพลงที่เตรียมมาก็มีแค่เพลงบัวลอยเพลงเดียวเท่านั้น เสียงกลองดังขึ้น พร้อมกับเสียงสวดมนต์ หรือร่ายคาถาอะไรบางอย่าง คล้ายกับว่าสิ่งชั่วร้ายกำลังจะเกิดขึ้นที่แม่น้ำแห่งนี้ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานของมนต์ดำ แน่นอน มันคงจะไม่เกิดอะไรขึ้นตอนนี้นะ ชักจะใจคอไม่ดีซะละ เฮ้ยแบบนี้เปลี่ยนเพลงดีกว่า ภายใต้เสียงดนตรีอีโรติกนั้นเจนนิเฟอร์กำลังนั่งจิบเครื่องดื่มของเธอด้วยความหวาดระแวง เหมือนกับว่าเธอกำลังสำเนียกได้ว่าโต๊ะข้างๆที่เธอเลือกนั่งอยู่นั้นเป็นพวกโรคจิตและถ้ำมอง ซึ่งแน่นอนเขาคงไม่รู้ถึงภาระที่ผมต้องแบกเอาไว้ หน้าที่ของผมคือการเก็บภาพสาวๆ เพื่อไป บริการท่านผู้ชมอย่างเต็มที่และแน่นอน สาวๆเหล่านี้ก็ยังคงวิ่งทำงานกันอย่างขมักเขม้น และโต๊ะชุดนี้ก็ยังไร้ซึ่งแขกมานั่งทั้งๆที่บรรยากาศนั้นยอดเยี่ยม พวกเธอเดินเข้ามาอย่างมุ่งมั่นโอ้นี่มือซ้ายของเธอแม่ ผมแอบตกใจนึกว่าซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ในเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนึกว่าจะมีเอ่อ เหตุการณ์ที่เร้าใจให้ได้เก็บภาพ การมีสตินั้นสำคัญแม้แต่งานเก็บกวาดโปรดสังเกตสาวน้อยเสื้อชมพู หล่อนเกือบที่จะทิ้งช้อนลงน้ำ เธอผู้นี้เดินมาพร้อมกับเสื้อลายไฟ แน่นอนเธอร้อนแรงจน กล้องผมไม่สามารถที่จะโฟกัสได้ และด้วยความร้อนแรงของเธอนั้นทำให้เธอจำเป็นจะต้องพกกระติกน้ำแข็งแบบมีหูหิ้ว มาแบบส่วนตัว ก่อนที่จะนั่ง หย่อนดากลงแบบเนิบๆที่นี่ไม่มีสะพานข้ามน้ำถ้าใครอยากจะข้ามฝั่งก็สามารถเดินข้ามฝั่งได้อย่างสบายใจเฉิบ ด้วยน้ำที่มีความลึกไม่มากทำให้พวกเขานั้น เดินข้ามฝั่งได้อย่างง่ายดาย อุปสรรคเดียวที่อาจจะต้องเจอนั่นก็คืออาจจะต้องหำเปียกบ้าง วันวานยังหวานอยู่ด้วยความรักที่หมักบ่มมานานกว่าสิบห้าปีแต่รักของพวกเขานั้นไม่เก่าเลยแม้จะมีลูกหนึ่งสร้างความอิจฉาตาร้อนให้กับแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวคำพูดที่ว่าผู้ชายมีลูกมีเมียแล้วมักจะดูมีเสน่ห์ดึงดูดสาวๆอาจจะไม่ใช่คำพูดที่ดูเกินจริง และตอนนี้ก็ได้เวลาที่บรรดาเหล่าสาวๆจะมาช่วยกันเก็บกวาดสิ่งปฏิกูลที่ยังหลงเหลือทิ้งไว้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับแขกกลุ่มต่อไปที่จะมานั่งหย่อนดาก และลูกค้าบางเจ้าก็คงจะมีปริมาณมากเกินไป จนต้องการโต๊ะเสริม และแม่น้ำฮวกนี้ก็คือที่สำหรับการผจญภัยอย่างดีของบรรดาเหล่าสามเณรภาคฤดูร้อน หลังจากที่เขาได้รู้จักกับการใช้ห่วงยาง แน่นอน เขาค้นพบถึงอิสระเสรีของชีวิตอย่างเต็มที่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเหมือนได้พาตัวเองย้อนไปในยุคที่หมอยของเขานั้นยังเป็นแค่เส้นอ่อนๆเท่านั้น ส่วนบรรดารุ่นหมอยบ้างพวกหล่อนนั้นนั่งตั้งวง กงเบียร์เมียนมาตั้งแต่เช้า และในปากของพวกหล่อนนั้นกำลังเพลิดเพลินกับการแดกเมล็ดฟักทองตราแขนชนิดที่กำลังหยุดไม่ได้ แดกไปแล้วก็โยนเปลือกทิ้งไปด้วยเนี่ยไม่พอบ้วนทิ้งอีกต่างหาก และเบียร์เมียนมาที่หมดไปหนึ่งลังตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรพวกหล่อนได้ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะยังต่อได้อีก สองถึงสาม ลัง เป็นอย่างต่ำ เยี่ยมไปเลยสาวแก่แม่ไม้ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนั้นชายคนนี้แอบซุกซ่อนศูนย์ สาม เจ็ดเอาไว้ใกล้กับหลืบดาก พวกเขานั่งตั้งวงปาร์ตี้กันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ดูมีความมุ่งมั่นและตั้งใจชนิดที่ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนในห้องเรียน ลำเลนส์ของผมนั้น กระตุกเล็กน้อยเสียการทรงตัวทันทีที่เหลือไปเห็น ชายในเสื้อสีแดงพร้อมด้วยเกิบสีแดงนั้น เเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่กลางน้ำเขากำลังขึ้นคร่อมจระเข้ยางสีเขียวเหมือนกับว่าเขากำลังจะสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำและจากภาพที่เห็นเนี่ยทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะนึกถึงโลโก้ของเฟสเฟ่บอยแบนด์ เพลงบัวลอยถูกบรรเลงมากกว่าร้อยรอบแต่พวกเขานั้นก็ไม่รู้จักเบื่อหน่าย สองสาวในชุดผ้าถุงพวกเธอจูงมือกันเดินทวนน้ำ ซึ่งแน่นอนไม่มีใครรู้ว่า พวกเธอกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ไหน แม้แต่พระสงฆ์ก็คงไม่สามารถที่จะรู้ได้ เมื่อตะวันใกล้จะตกดิน ก็เป็นเวลาที่เหล่าสามเณรภาคฤดูร้อนจะต้องเดินทางกลับกุฏิ โอ้โหเนี่ยมีการทิ้งขยะส่งท้ายเฮ้ย